สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคะ ขอพลังชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ว้าว สิบถ้วย ชาวราศีมีน งดงามมากเลยนะคะ คุณมีความสุขมากเลย คุณกำลังรอคอยความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิต คุณกำลังรอคอย ว้าว หกถ้วย แปดเหรียญนะคะ อื้อหือ งดงามมากๆเลย พลังงานแห่งน้ำนี่คือคุณชาวราศีมีน คุณน่ารักมากๆนะคะ คุณจะได้รับความสุขของชีวิต คุณกำลังประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ชีวิตสีมีสีสันความสดใส แหมเติมเต็มจริงๆกับ พลังงานตอนนี้รู้สึกว่ามันล้น รู้สึกว่ามันฟูใจฟูมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักคนรักเพื่อนฝูง ครอบครัว หน้าที่การงานการเติมเต็มคุณกำลังรอความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าตอนนี้คุณเกิดความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ในชีวิตแล้ว แล้วก็ความสดใสของคุณ ชาวราศีมีน คุณน่ารัก คุณเป็นตัวของตัวคุณเอง ใช้ความสดใส ใช้ความมีสีสันของคุณ ใช้ความน่ารักของคุณ ใช้สัญชาตญาณในตัวตนคุณ สร้างความอุดมสมบูรณ์สิ่งนี้ที่คุณมีความฝัน อารมณ์ความรู้สึกของคุณ จินตนาการของคุณเกิดทำให้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะคะ คุณกำลังได้เฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์การแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เป็นคนรักความรักของคุณ ใครบางคนกำลังที่จะหวนกลับมาหาคุณ หรือว่าได้รับการติดต่อ การพูดคุย การปรึกษาหารือ หรือว่าการได้รับข้อความหรือความรู้สึกอบอุ่น ความคิดถึงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่คุณค้นหาตามหานั้นกำลังจะเป็นจริง ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวตนของคุณนะ แปดเหรียญ แปดเหรียญคือการหมกมุ่นทักษะ การเรียนรู้ การเสาะแสวงหาความจริง เสาะแสวงหาความสว่างของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะมีความอุดมสมบูรณ์ตัวเองอยู่แล้วในตอนนี้เวลานี้ แต่คุณต้องการความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน หรือว่าคุณกำลังเจาะ เอ่อ เรียกได้ว่า โฟกัสในการงานการเงินของคุณเพื่อเพื่อที่จะนำให้ชีวิตเติบโตมากกว่านี้นั่นเองนะคะ คุณมีโอกาสที่ได้เติบโตไปสู่ความมั่งคั่งแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งที่ทำให้ อนาคต มันเกิดความเสี่ยงได้นะคะ อนาคตที่ดีกว่านี้นั่นเอง คุณอาจจะรู้สึกว่า เต็มอิ่มอะไรบางอย่างในตัวเอง หรือว่ากำลังที่จะมีการ create สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้คุณได้เติบโตในทิศทางใหม่ๆของชีวิต ได้มองเห็นความเป็นจริงบางอย่างที่เกิดขึ้น บางท่านอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเอง มองมองเห็นจิตวิญญาณของตัวคุณเอง เพื่อที่จะนำตัวเองไปสู่ในทิศทางของเส้นทางใหม่ หรือว่าสิ่งที่คุณเสาะแสวงหานั้น มันกำลังจะผุดให้คุณได้เดินตามความฝันภายในลึกๆของคุณที่คุณ ลืมไปที่คุณเคยฝันไว้นะคะ ความเชื่อแรงบันดาลใจพลังใจมาจากตัวตนของคุณมาจากจิตวิญญาณของคุณมาจาก Soul Connection Soul Contract ของคุณ คุณกำลังได้ค้นหาสถานที่ค้นหาบ้าน ค้นหา เนื้อคู่ค้นหาอะไรบางอย่างที่มาจาก มาจาก มาจากที่ไกลนะคะ มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณจะได้พบเจอทุกอย่างในชีวิตเกิดจากสัญชาตญาณของคุณ เกิดจากความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกคุ้นเคย เช่นอาจจะเป็นการมองหาบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วรู้สึกว่ามีความสุขจังเลย รู้สึก รู้สึกว่าสบายจังเลย รู้สึกว่าลมพัดดี เข้าไปแล้ว location ดี รู้สึกสบายใจ รู้สึกเข้าไปแล้วโล่งมีความสุขแบบนั้น นั่นคือสถานที่ของคุณ หรือคุณอาจจะไปสัมผัสกับอะไรบางอย่างของ เอ่อ ที่ เหมือนกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ รู้สึกว่าถูกชะตากับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ อยากที่จะเลี้ยงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เหมือนสิ่งสิ่งนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีมีนน่ารักจังเลยนะคะ คุณรอคอยอะไรอยู่ เชื่อว่าสิ่งนั้นกำลังเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ คุณกำลังถูกเติมเต็ม คุณกำลังถูกรัก ห้าดาบ ใจเย็นๆค่ะ อย่าคิดมาก ปล่อยวางไว้นะคะ ห้าดาบ เจ็ดดาบ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่ายๆค่ะ ชาวราศีมีน คุณต้องเชื่อใจตัวเอง คุณต้องเชื่อในสิ่งที่เป็นที่สิ่งที่ใช่ เป็นสิ่งที่เป็นความดีจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ชาวราศีมีนคุณน่ารักมากๆนะคะ คุณจะได้เจอ คนรักที่ดี คุณจะได้เจอความรักที่ดี คุณจะได้เจอแสงสว่างในชีวิต ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในระหว่างกึ่งกลางบางอย่างในการตัดสินใจ บางอย่างในการที่แบบ เชื่อใจดีไหม ไว้ใจดีไหม หรืออะไรบางอย่างก็ตามที่เป็นเรื่องรอบตัว เพราะฉะนั้น control อารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ดี คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่พิเศษกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ เวลานี้ อะไรที่มันค้างคา อะไรที่ยังไม่ได้รับคำตอบ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณมีความสุข เดินไปในทิศทางนั้นๆนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเจอเสียงรบกวนอะไร ไม่ว่าใครกำลังทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงอะไร ขอให้คุณเชื่อพลังงานความดี นี่คือ The Hierophant ทางสายกลาง สิ่งที่คุณตัดสินใจ สิ่งใดที่ทำให้คุณมีเสียงหัวเราะ สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข ขอให้คุณเดินไปตามสิ่งนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยว ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง หรือสร้างด้วยตัวเองจริง หรือว่ากำลังหาหนทางอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวคุณเอง มันคือคุณ มันคือความ ความภาคภูมิใจนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าออกไปจากความวุ่นวาย ความคิดอะไรบางอย่าง ตัดออกอะไรออกไปจากตัวเอง เพื่อที่จะไป แสวงหาค้นหาตัวตนของคุณนะคะ คุณอาจจะปลุกไฟในตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปสู่การเติบโตสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าใครที่ยังไม่ไว้ใจยังไม่เชื่อใจตอนนี้ ปล่อยให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก่อน ถ้าคุณทำงานหนักในช่วงนี้อาจจะต้องดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ The Death Death and Rebirth มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นการกำเนิดเกิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงเส้นทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะมีแรงกระตุ้นแรงผลักดันในตัวคุณเองไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณคือแสงสว่างให้กับตัวเอง คุณคือความสำเร็จของคุณ คุณ คุณคือความสามารถของคุณ และแสงสว่างรอบตัวของคุณ ความสำเร็จของคุณอยู่ที่ตัวตนของคุณ คุณเท่านั้นที่จะสร้างสิ่งนั้นมาได้ คุณจะก้าวผ่านสิ่งที่มันยากลำบาก ก้าวข้ามผ่านสิ่งอะไรที่มันเป็นเดิมๆ ความเจ็บความเสียใจ สิ่งอะไรที่เป็นกังวล คุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้แน่นอนนะคะ คุณอาจจะต้องมี The Hermit อย่างที่บอกว่าโหมดที่จะอยู่กับตัวเองสักพักสักระยะนะคะ ออกไปจากความ วุ่นวายไปสู่ความเงียบสงบให้กับตัวตนของคุณ นี่คือคุณค่าในตัวตนของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณมี คุณกำลังเสาะแสวงหาความความจริงในชีวิต คุณกำลังเสาะแสวงหาความสว่างของชีวิต เส้นทางใหม่ๆของชีวิต คุณกำลังใช้ ใช้ไอเดียความคิดความสามารถของคุณไปสู่การเติบโตนะคะ ทั้งในด้านคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิ แล้วก็หน้าที่การงานของคุณ ตำแหน่งของคุณด้วย งดงามมากๆเลย เหมือน อัศวินดาบ <laughs> คุณกำลังเติบโตค่ะ ชาวราศีมีน แล้วการเติบโตของคุณไม่ได้มาง่ายๆด้วย ได้มาจากความพยายามจริงๆนะคะ อะไรบางอย่างกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส หรือว่าการทุ่มเท การทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสร้างชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัว มันต้อง speed นะคะ speed ตัวเองเพื่อที่จะทุกอย่างมันเดินไปเร็วมากๆ ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ และวันเวลาเดินไปเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังเร่ง speed ตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อสู้กับชีวิต เพื่อสู้กับการที่ได้ กอบโกยความสำเร็จกว่าที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมามันยากมากขึ้นในช่วงในยุคสมัยนี้นะคะ มันยากมากขึ้น มันมีการแข่งขัน มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความพยายามมากๆเลยที่จะประสบความสำเร็จ ไม่งั้นไม่ได้มาง่ายๆแน่นอน เพราะว่านี่คือสิบถ้วยสัญญาณแรก มันถึงเวลาที่คุณจะได้เดินตามความฝันของคุณแล้ว เพราะว่ายุคสมัยนี้ออนไลน์มาทุกทิศทุกทางถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลากับอะไรบางสิ่งบางอย่างรอบตัวไปเยอะมากๆ จนเราลืมเวลาให้ให้เวลากับตัวเอง คุณต้องให้เวลากับตัวเองให้คุณค่าในตัวเอง แล้วก็สร้างสิ่งนั้นมาให้ได้ เพราะอัศวินดาบคือการวิ่งไปสู่เส้นชัย คุณอาจจะมีเครื่องมืออะไรบางอย่าง พาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นอัศวินดาบที่ ที่เหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณจะต้อง active ตัวเอง ที่คุณต้องสู้กับตัวเอง ที่คุณจะต้องลุยกับตัวเอง ที่คุณจะต้องแข่งขันกับตัวเอง ราชาเหรียญ แข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับความสามารถ แข่งขันกับวินัยของคุณ เหมือนกับว่าแข่งขันกับความวิ่งเร็วของวันเวลา หรือ การแข่งขันกับตัวเอง การ active ตัวเอง การสู้กับตัวเอง คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างไอเดียหลายไอเดียมากๆที่ตีกับตัวเองอยู่ตอนนี้นะคะ แต่นี่คือราชาเหรียญ คุณแข่งขัน คุณสู้กับตัวเองภายใน คุณคิดคุณวางแผน แล้วคุณก็มี แล้วคุณก็รอคอยผล ปัจจุบัน คุณรอคอยผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะนี่คือคุณความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความมี มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง แน่นอนค่ะ นี่คือสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะ แต่คุณกำลังมองหาความมั่งคั่ง นี่คือแปดเหรียญ มั่งคั่งแบบยั่งยืนจริงๆนะคะ เพราะคุณกำลังได้ ได้ยิ้มกับตัวเอง ได้หัวเราะกับตัวเอง ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยง ได้อยู่กับอยู่ในบ้านนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีกิจการ มีธุรกิจ มีหน้าที่การงานที่มีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามานะคะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ได้เก็บเกี่ยวกำไรในชีวิต ได้เติบโตความมั่งคั่งมากขึ้น ได้มีเงินทองแบบเป็นกอบเป็นกำในชีวิตเพื่อที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ชีวิตความมั่งคั่งเกิดขึ้น ไม่เพื่อป้องกันความเสี่ยงอะไรบางสิ่งอย่างในในอนาคตที่เกิดขึ้นได้ เพราะคุณกำลังลุยกับตัวเองอย่างหนักมาก แต่ ทำงานหนักแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ balance แบ่งเวลาที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ให้ความสุขกับตัวเอง หรือคุณกำลังเต็มอิ่มในจุดใดของชีวิต ก็เจ็ดไม้เท้า The Sun หาจุดใหม่จุดเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคุณ เพราะนี่คือสัญญาณของชีวิตสดใสชีวิตสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โลกสดใสโลกสวยงามสำหรับคุณมากๆเลยชาวราศีมีน The Sun คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จของชีวิตได้รับข่าวดีมากๆ เรื่องบางเรื่องกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เซอร์ไพรส์ big surprise งดงามมากๆเลย สามถ้วยความสุข แสงสว่างแห่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมีนนะคะ การเฉลิมฉลองความรักเนื้อคู่ soulmate ทุกอย่างกำลังพิสูจน์วันเวลาให้คุณได้รู้ นี่คือคุณ Queen of Queen of Cups ราศีราศีมีน สัญชาตญาณของคุณ ถ้าคุณบอกว่าไม่ คือไม่ อะไรที่ทำให้คุณลังเล จงเป็นตัวของตัวเองไว้ ปกป้องขอบเขต ของตัวคุณเอง ความอีโก้ และขอบเขตในตัวตนคุณ ปกป้องเกียรติ ปกป้องความดีงามของคุณ และคุณกำลังเปล่งประกายด้วยความดีงามคุณค่าของตัวคุณเองไปสู่ความสำเร็จ สิ่งใหม่ที่ดีกว่านั่นเองนะคะ นั่นคือ The Sun งดงามมากๆ ขอคำตอบชาวราศีมีน ขอคำตอบของคุณ Reconsider within the next few months อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณจะได้ฟื้นฟูอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการงานการเงินหรือว่าวิถีชีวิตในการเดินทาง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจบางอย่างกำลังจะมาหาคุณ สถานการณ์เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมี plan วางแผนอะไร ให้ plan ของคุณเดินไปในสิ่งที่คุณรอ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอาจจะเดือน สอง เดือน สาม เดือนก็ได้ สถานการณ์มันจะดีขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองคิดบวกไว้นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง ได้หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง และแน่นอนชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีความสุขมากๆ และคุณจะภาคภูมิใจมากๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ